ไปเลย นำหน้ามา ไป มาเร็ว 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 ไอ้เฉาก๊วยจอมซน ไปเข้าสวนกัน มาเร็ว มาเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา เร็วเร็ว วิ่ง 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 มา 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 นี่ นี่แน่ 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 เอาพาแม่เข้าสวนเร็ว ไป ไปเลย มา เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็ว มาไม่มา เอาเร็ว เร็ว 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 มาเร็ว ไอ้แมวจอมซน ไอ้แมวจอมป่วน โอ้ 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 ไปทำไรไหมในสวน กล้วยทำไรได้ไหมในสวน หืม กล้วยทำไรได้เปล่า ตามแม่มา เร็ว มา มาเร็ว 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 เร็ว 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 อู้ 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 ชอบอยู่สวนแล้ว เฉาก๊วยชอบอยู่สวนแล้ว แมวตลาดชอบเข้าสวนแล้ว มาเร็ว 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 อุ้ย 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 อุ้ย